โอ้ยมาส่งของฝนถล่มพี่น้องเอ้ยนี่ ฝนตกค่ำสุดทางมื้อนี้ วันที่15เดือน7ครับผม ออกมาส่งของฝนก็ตกค่ำบ่ หยุดบ่หย่อน เอี้ยนเอี้ยนตกตกอยู่เบิดมือ ให้ชมบรรยากาศฝนตกบ่มีหยังหลายดอก ว่าสิจ่มหยังให้ฟังแม่ก็ขี้คร้านจ่ม เดี๋ยวพวกเจ้ามาด่าข่อย ว่าสิบอกหวยก็ย้านบ่ออกแหม บางหม่องค่อยบางหม่องแฮง แต่เบิ่งไปฮอดโรงงานนี่มันสิตกบ่บุนี่ คือเผลอๆอยู่โรงงานไข่บ่ตกมันจะอยู่ติดๆกันก็ได้
คันว่าตกนี่ ได้แล้งใหญ่เลยล่ะ
อืม
ตะกี้มีข่าวดังในบ้านเว้ย
เป็นจั่งใด
ว่าพระทางใต้มาอยู่ไล่หนีว่าพระแล้งว่าหยังไป
โทษว่าพระเป็นพ่อแล้งบ่
ตะกี้ เออ จนได้ไล่พระหนีออกจากวัด
แล้วเป็นไรพระ โอ้เนาะ สี่แล้วเนาะ ที่ไหนได้ฟ้าฝนบ่ตกเองก็ได้
เออ
โทษฮอดพระบาดนี้พี่น้องเอ้ย พระเป็นพระแล้งเพิ่นว่า
อืม
พระเลยซวยเลยพระเลยหนีไปไสบุบัด
พระสวยเลย แม่นพระหนีฝนก็บ่ตกคือเก่า
<laughs>
เออหม้องนี้ค่อยแล้ว ก็สิบ่แม่นอีหลีบ่
สงสัยอยู่โรงงานสิบ่ตกบ่จ๊ะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อิหยังวะ
มอไซค์เนี่ย
ใส่ล่ะ เออ
มอไซค์ มันออกขวามาเนี่ย
อืม
นี่แหล้วกัน ตาบ่ดีเนี่ยนี่ นั่นนี่ดีก็ยังปาน
อ๋อแล้ว
เลาว่านั่น
ต้องระวังดีๆแหละ
เออ
แฮ่งมีรถมีหยังมาบังไว้
เออเอ้ย อันตรายเด้พวก
ตาบ่ดีก็ป๊อ
เออบ่เลยเด้ผู้ลางคนผู้เฒ่าจั่งซี้ออกไป ขับรถเก๋งจั่งซี้ แต่ช่วงอยู่ในศูนย์กันใส่ท้ายข้อยเนาะ ผู้เฒ่าขับรถเนาะข้อยก็เลยบ่นั่นปานใด
อืม
เลาว่าเลาบ่เห็นเออ
มื้อวานก็ชนอยู่แยกนี่บ่แม่นรถตีโค้งมาชนเอามอเตอร์ไซค์รอข้ามแยก
อืม
<laughs> อยู่โค้ง ว่าเด็กน้อยโรงงาน ยายตุ่มตั่ว
อืม
<laughs> มอเตอร์ไซค์เออรถปิกอัปตีโค้งมาแล้วมาชนเอาดาก
ชนบ่ อืม <laughs>
<laughs> มันจอดรอสิเข้าซอยไปข้างใน
อ๋อ
แต่ก็บ่ได้เอาเรื่องกันล่ะว่าก็บ่ได้เป็นหยังหลายอะนะ
อืม มันก็บ่ได้เป็นหยังหลายก็หยวนๆไปนะ
อืม อืม ถึงมันเป็นต่างด้าวนำแหละคิดว่าถ้าแล้วแม่นเป็นคนไทยก็สิเอาเรื่องกันติ นี่ จักใบอิหยังมันมีจ้อยบ่บุนี่ก็เลยบ่เอา
เออมันก็ย้านคือกันเนาะ
เออก็เลยบ่เอาเรื่อง บ่เอาเรื่องเขาอะนะ
อืม
จอดอยู่ซื่อๆเขามาชนเอา <laughs> จอดที่รอข้ามเข้าไปในซอย
อืม ผู้ลางคนก็ บ่เห็นปานใด
ตีโค้งแล้วเลยข้ามเลนข้ามหยังมาซี้นะบ่ระวัง
อืม ลางคนมักง่ายเดะลางคน บางเที่ยก็บีบแตรใส่พร้อมพู้นแหล้ว
โค้ง
เลนเออมันโค้งกินเลน
โค้งกินเลนเขา
โค้งกินเลนแรงอีหลีเดะเราจอดท่า
อืมนั่นล่ะนั่นล่ะลักษณะนั้นล่ะจอดท่ารอสิเข้า
อืม
มื้อนี้ก็เงินเดือนออกแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยชาวครีเอเตอร์ทั้งหลาย
เงินเดือนเนาะ
<laughs> เงินเดือนออกของแท้เด้มื้อนี้ครีเอเตอร์
ฟังสิ 15เด้
เออ
มื้ออื่นก็ไปจ่ายหนี้
<laughs> แม่
แหม
งเหยียบน้ำใส่ข่อยบาด จั่งซี้แหล้วเนาะ
จ่ายหนี้หยังสิจ่ายหนี้ค่าหวย
เออ
เพราะว่ามื้ออื่นหวยออก
พู้นนะคันแม่งคัก แย่แฮงว่าสิบล้อเหยียบน้ำใส่กันมานึงมาเนิดพี่น้องเอ้ยบาดนี้
ไอ้รถใหญ่บ่ปานใดดอกมอไซค์ติ ขี่เหยียบใส่มอเตอร์ไซค์ติมันสิ นั่น
เงินออกแล้วก็สิเหลือแต่ส่ำเงินทอนคือใดบุ <laughs>
โอ้โฮ้
โอ ยแท็กซี่ปาดหน้าข่อยวะ แท็กซี่สิเอาผู้โดยสาร <laughs> ข้อยก็เลยสิชนท้ายเขา
อืม
ชุ่มฉ่ำทั้งวันพี่น้องเอ้ยบัดนี้ เฮ็ดให้ขี้คร้านเด้นี่ บรรยากาศแบบนี้มันต้องนอนเว็นซั่นแหล้ว บรรยากาศน่านอนเว็นเด้นี่ เอ้า มอเตอร์ไซค์ก็บ่หลบ โอ้ย มอเตอร์ไซค์ก็ได้พี่น้อง มอเตอร์ไซค์ขนนักศึกษาผู้สาวมานั่งพี้ว่า มานั่งตัก ไอ้บักนี่นะ
ไปทั่ว ฝนตก ฝนตกก็ไปทั่วแหละ เที่ยงหมดแล้วเจ้ายังไปถือออกไปเลย ไอ้ตำบักหุ่งนะ
เราแฮงหลาย วาน พวกนั่นน่ะมีคนอื่นไปตกปลาบ่เมื่อวาน มีอยู่บ่คนไปตกปลาเมื่อวาน
นะ คนบอกว่า
เออ
มีอยู่เจ้าหนึ่งบ่ได้ปลาจมอยู่
ผู้ใด ผู้ใด
มาแต่ไสบุนี่รถติ่งแต่งสิ่งกระบะแต่งสิ่ง
ตกอิหยังตกปลาหยังล่ะ
เห็นมันโยนตะกร้อมา
เตี้ย
โยนตะกร้อเบ็ด
เอ้ามันคือปลาคือสิบ่ได้อยู่วะ
บ่เห็นว่ามันสิดึงขึ้นมาเที่ยเดะล่ะ เห็นแต่ลูกกับ
โอ้
เมียว่าได้ปลาไอ้หมอสี ขึ้นมาไปกันนั่นให้เขาอยู่ มาเป็นครอบครัวนะ
มา โอ้มาจักคนสามคน
สามคนมีแม่มีลูก บักน้อยๆแล้วก็มี นั่น
บ่แม่นโรงงานสแตนเลสตั่ว
บ่
นึกว่าแม่นโรงงานสแตนเลสเพราะว่ามีเขาเจ้ามาถามไว้
มาเจ้าเดียวนะ วันนี้ก็เห็นว่าโอ้ไม่ได้ปลาเลยไม่ได้ปลาเลยอั่น บังเอิญน้ำมันขึ้น
โอ้น้ำหลายติเมื่อวาน
น้ำขึ้นเออน้ำขึ้นแล้วก็ปลาตายปลามันนอกน้ำน้ำ
โอ้มันมีปลาตายในบ่อนำติ
แม่นน้ำค้างปลาตาย
โอ้ อุ๊ย คือเป็นจั่งซั้นบัด
พอปลาตายปุ๊บ
น้ำมันเหม็นแล้วบัดนี้
น้ำขึ้นเออวันนี้ปลาไปกินเงี้ย ข้อยรู้เลยว่าปลาไปกินเงี้ย
เออๆ แม่นแล้วถ้าแม่นมีตายมันเป็นหยังคือเป็นจั่งซั้น
อืม โยนลงไปมิดซีรีอยู่ปกตินี่มากินืเนี่ยขนาดขนมปังยังคือเก่าเงี้ยยังก็คือเก่า
อ ม น้ำมันบ่ดีนั่นแหล้ว
เออน้ำบ่ดีปลาบ่มากินเลยมัน
เออ
บ่กินเบ็ดเลย
เออ
ขนาดหมอสียังบ่มากินนะ
อืมมันนอกน้ำ
มันนอกน้ำ
มันบ่มีไอ้นั่นล่ะปลาไอ้นั่น แถมมีปลาตายพร้อมตายหลายอยู่บ่
แม่นขนาดปลาคอขังไว้ในกระสังยังตายนะ
ตายหลายอยู่บ่ปลา
ตายอ้อมหลายตัวอยู่เดะล่ะ
ได้กินอยู่บ่
ได้กินเหม็นน้ำ
โอ้
เนี่ยปลาเขามันก็เลยบ่กินเหยื่อว่าจัก
เสีย อืม
ปลามันเลยบ่กินเหยื่อน่ะ
ตายปลาซุมไหนล่ะ ซุมหมอสีบ่ คือตะเพียน
พวกหมอสีตะเพียนเนี่ย
ตะเพียนก็มีโอ้
เออ
เสียดายปลาเด้บัด
ตะเพียนก็มีเนี่ย บัดนี้ปลามันบ่กินเหยื่อเด้บัดนี้
บ่แล้ว น้ำมันเน่า ปลาก็ส่ำว่าเป็นปลาป่วยไปซั่น
เออ ปลาป่วยน่ะ เพราะว่าได้ขึ้นมาเกล็ดเลิกหมดแหม ข้อยได้มาตัวหนึ่งเป็นเกล็ดล้นๆ นะ
มันป่วย
เออ มีหน้ามันบ่กินเหยื่อแหม หว่านล้อแล้วก็แล้ว
มิดซีรีส์
เออ มิดซีรีส์อยู่ ปกติมันนี่ได้ดึงแล้วเนี่ย มัน ปลาตะเพียนมันกินนั่นขนมปังเร็วคือหยัง
ว่าสิไปเฮ็ดคลิปล่าไอ้ช่อนใหญ่ก็บ่ได้ไปจักเทื่อ
บ่ ปลาบ่กินเหยื่อ แต่ว่ากันปลาข่อก็บ่มีตัวอ้วนนี่ เราขังไว้ก็ได้ มีแต่หัวโตๆ จ่อยๆ ลีบๆ เนี่ย ข้อยเอามา 100 หนึ่ง 103 ตัว
แปลกว่ะ
สามตัว ตัวตายแล้วให้ฟรี ตัวที่ว่าเราไปขังไว้
มันตาย
ขนาดขังไว้เนี่ยก็ซังยังตายนะ